อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไปที่อื่นนะครับ ปี๊ด ปี๊ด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 ไปถึงนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็กระดูกครับ ไข่หมามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เนื้อ นี่นะครับ ทีนี้ก็วิ่งตามหมานะครับ ให้หมามองหน้านะครับ นี่แล้วก็ตามหมามาครับ แล้วก็ตามหมาครับ จะหยุด แล้วก็ตามมานี้มัน นี่ครับ มันหนีครับ ไอ้ หนีไปไหน นี่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ครับเพาะพันธุ์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ลูกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับลูกครับ เอาอีกรอบนึงครับ ได้แค่นี้ครับ แล้วลูกมันนะครับ ครับ อย่างนี้ครับ มันไม่ได้ครับ คลิปนี้จบกันเพียง เท่านี้นะครับ ผมจะมาแค่นี้นะครับ นี่ครับพร้อมกับหมาครับ นี่นะครับ